มาแอนจะพามาหั่นไก่นะคะ เคยจะพาทอดไก่ยังบ่ได้หั่นไก่กันจักเที่ยเนาะค่ะมา มาวันนี้เราจะมาหั่นไก่นะคะ หั่นไก่ทอดออกบุฟเฟ่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่นะคะ อกไก่จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราใช้หั่นกันค่ะ นี่แอนสิใส่อกไก่อ่าเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ อกไก่แบบนี้เลยนะคะ นี่ มาเรามาหั่นกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นนี่อ่าบางคนถามแอนว่าไก่มีกระดูกไหมหรือหรือถามว่าอะไร แอนก็จำไม่ได้ อ่ามันไม่มีกระดูกนะคะ อกไก่หลายๆคนสิฮู้แอนจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมนี่ แบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ นี่และแล้วแต่สถานการณ์นะคะถ้าชิ้นแบบนี้เฮาแบ่งแล้วเพิ่นยังใหญ่อยู่เฮาแบ่งอีกก็ได้ค่ะ นี่ เห็นไหมสิออกมาจั่งซี้ค่ะ นี่ เห็นบ่แต่ละชิ้นนี่เฮาสิสามารถกะเอาเองได้ค่ะว่าเราจะเอาชิ้นแบบไหนนะคะลุงป้าน้าอานี่ ชิ้นความยาวตามที่ร้านเฮาหั่นนั่นล่ะค่ะ นี่ เห็นไหม หั่น ถ้าเราหั่นเตรียมไว้แบบนี้ก็ง่ายนะคะ นี่ หั่นทำคลิปให้ลุงป้าน้าอาดูนะคะ แล้วกะอะไรเอ่ยอ่าหั่นเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดบ่เคยแล้ว <laughs> เฮ็ดพอได้คลิปน่ะแหมพี่น้องเออคือแปลงสั่นข่อย <laughs> เฮ็ดพอเขาศูนย์น่ะแหมเออนี่ เราก็หั่นไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วแต่ค่ะว่าเราจะหั่นชิ้นแบบไหนนะคะ พี่น้องคะนี่เห็นบ่ที่ไม่ใส่ถุงมือฝั่งนี้ไม่ใช่เป็นอะไรนะคะ ใส่ถุงถึงจะบางคนสิว่าจะเป็นหยังคือใส่ถุงมือข้างเดียว เพราะว่าเวลาจับมีดนะมันลื่นค่ะ เห็นไหม แล้วแต่นะคะ บางคนบางร้านนี่เข้าเจ้ากะไม่ได้ผ่าแบบนี้นะคะ บางคนบางร้านนี่เข้าเจ้าสิหั่นแค่สี่ชิ้นค่ะ สี่ชิ้นแล้วก็เอาเป็นแบบว่า ไปทอดไก่เวลาทอดก็ให้สักสองสามชิ้นจังซี้ไหมค่ะ แต่ว่าแอนน่ะไม่ถนัดนะคะ แอนถนัดหั่นแบบนี้ค่ะ แต่ละพื้นที่แต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแบบใดนะคะ บางคนนี่เพิ่นก็เอาเป็นเอิกมาแบบนี้ เพิ่นก็หั่นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เออ แต่เราไม่ทำแบบนั้นนะคะ นี่ แอนจะมาผ่าอีกแบบนี้เห็นไหม ถ้าเป็นชิ้นจั่งซี้นี่ ถามมานี่ชิ้นจั่งซี้เอาได้ไหมได้คือเก่าค่ะ เอาไว้ออกบุฟเฟ่นะคะ นี่ อืมทุกชิ้นของเรานี่คือไม่ได้ทิ้งค่ะไก่นี่ แทบจะบอกว่าไม่ทิ้งแล้วก็ใช้ได้ทุกชิ้นค่ะ นี่ เพราะว่าเราก็เอาไปทำบุฟเฟ่อ่า ถ้าเราขายไม่หมดเราก็เรียกออกไปถ้าไปเฮ็ดบุฟเฟ่นู่นนี่นั่นจั่งซี้ค่ะก็บ่ได้เป็นหยังนะคะ นี่ นะคะ ตอนไก่สิ่งไก่ของเฮานี่สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ถ้าเข้าร้านนี่สิแบบว่าวุ่นวายแอนน่ะ เพราะว่าวุ่นวายนำหยังติ <laughs> วิ่งถ่ายคลิปนะแม่ค่ะ เออ เฮ็ดคลิปให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งนำค่ะ ว่าก่อนที่จะมาเป็นไก่ทอด เราทำยังไงนะคะเนาะ อืม เห็นปะ เฮาสิเข้ามาเตรียมงานจั่งซี้ล่ะไว้ ก่อนที่เราจะเปิดร้านเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ บอกแล้วว่าเฮ็ดง่ายๆค่ะ ไก่อันนี้นี่ หลายคนเหมือนสิว่าคือบ่เอาไปหั่นกับเครื่อง มันหั่นกับเครื่องไม่ไม่สวยค่ะ มันแอนเคยเอาไปหั่นแล้วนะคะ สิ่นเขาสิเป็นแบนๆนะคะ เพราะว่าใบมีดของแอนอ่าใส่นะมันบ่แม่นใบมีดขนาดที่สิเอามาเป็นไก่ทอดนะแม่ค่ะ เป็นมันเป็นไก่สำหรับทำกับข้าวค่ะ เออ ก็เลยหั่นเอาค่ะ หั่นไว้ หั่นแล้วเราก็ใส่ตู้ไว้จั่งซี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ เห็นปะใครว่างก็หั่น ถ้าลูกค้ามาเยอะเราก็เข้าตู้ไว้ ถ้ามีเวลาเราก็เอาออก เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ระบบการเฮ็ดงานร้านอาหารหลายๆคนก็สิรู้เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ บ่แม่นว่า สิ สิแล้วเที่ยเดียวน่ะแหมค่ะ เออ บางคนบางหม้องเพิ่นก็มาเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวจั่งซี้ คันเพิ่นมีคนหลายเนาะ มีพนักงานหลาย แต่ว่าร้านเรานี่ เราบ่ได้มีพนักงานหลายค่ะ สองสามคนช่วยกันเฮ็ดไปจั่งซี้ค่ะ เปลี่ยนกันเฮ็ด เห็นบ่ นั่น นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นลุยๆแบบนี้เราก็สามารถเอาออกได้ถ้าเราไม่อยากเอานะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะหมายถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีมันจั่งซี้ทุกตอนนี่พี่น้อง เออ เขาไม่ได้มีอย่างนี้ทุกทุกชิ้นนะ นานๆจะเจอทีนึงเราก็ตัดออก แต่ถ้ามันนิดหน่อยที่ติดอยู่กับอันนี้มันนิดนึงสิเราก็ใส่ได้ค่ะ นี่เห็นปะบ่มีปัญหาหยังค่ะ เฮ็ดงานแล้วแล้วก็สิแล่นเข้าป่าตัวบานนี่ ค่ำมาก็สิแล่นเข้าป่า เช้ามาก็แล่นเข้าป่าคือเก่าหมู่เจ้า ก่อนที่จะจะมาร้านนี่ ไปป่าจักชั่วโมงสองชั่วโมงจั่งซี้ก็ดีใจเดะพี่น้อง เออ ไปชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมาอาบน้ำแล้วเราก็มาร้านต่อจั่งซี้แหม คนมัก เออ จักเป็นหยังคือมักกะด้อกะเดี้ยสาวอุดรก็ดาย เออ เอากะจักสิวางไดเนาะ เพราะสันสิว่ามักบ่ มีเวลาคือไปเลยนะคะ ป่าช่วงนี้ ไปเก็บเห็ดเก็บแบบได้ไปน้อยๆหนึ่งก็ดีใจค่ะ เออ ปีนี้คู่แฝดแฮงมาอยู่ไกลแฮงอยู่ทางไปค่ะ แต่สำหรับตัวแอนนี่ เข้างานได้แป๊บหนึ่งแอนก็ออกไปได้จั่งซี้เด็กๆเขาก็เฮ็ดต่อไปได้จั่งซี้นะค่ะ แอนจะไปเวลาไหนก็ได้ แต่ว่าน้องสาวน่ะเพิ่นค่อนข้างที่สิแบบว่า เอ่อ เวลาน้อยนะแหมค่ะ เออ ผู้ใดชวนข้อยเข้าป่า แต่ว่าชวนเข้าป่านี่ข้อยไปหมดพี่น้อง ข้อยมัก ไปยามใดก็ไป ตื่นไปตีสี่ตีห้าขับรถไปไกลไกลชั่วโมงสองชั่วโมงจั่งซี้ ข้อยก็ขับไปเดะ ห่าลางเที่ยขับไปแล้วแล้วเมื่อย ไปเก็บเห็ดนำหมู่บ่ทันได้ได้ก็ไปนอนอยู่เทิงรถนั่นล่ะ เช้าสวยมาเติบพู้น จั่งเข้าป่านำหมู่ ค่ะ อันนี้คืออะไรนี่ มัน ก็สิหั่นให้เขาเจ้าจั่งซี้ล่ะไว้ แต่ถ้าก่อนที่เราจะออกจากร้านไปนี่ เราซอยเพิ่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ไว้แล้วเราค่อยออกจั่งซี้ ก็ดีกับ กับเพิ่นค่ะ จะไปแบบไม่ต้องคิดจั่งซี้นะ บางครั้งปะงานไป ผักเขาเจ้าก็บ่มีพอดอกนู่นนี่นั่นจั่งซี้ก็รู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่ บางครั้งไปบ่อยลูกค้าไม่เห็นจั่งซี้ ก็ถามหาแม่ค้าก็รู้สึกบ่โอเคสักเท่าไหร่ ก็คิดถึงลูกค้ามั่งนู่นนี่นั่นจั่งซี้ค่ะ นี่ เห็นปะ หั่นอีกจักชิ้นสองชิ้น เดี๋ยวก็จะเอาไว้ให้เด็กๆมาหั่นต่อนะคะ ให้กุ๊กมาหั่นต่อค่ะ แอนสิไปเตรียมขัดสงขัดสาไว้ให้เขาค่ะ แค่อยากจะมาทำคลิปให้ลุงป้าน้าอาได้ดูเฉยๆว่าก่อนที่จะมาเป็นไก่ทอดนี่ เราทำยังไงยังสิค่ะ เดี๋ยวถ้าต่อก็ให้เด็กๆเข้ามาต่อไปเลยกับว่าเป็นหยังค่ะ กุกหลานเฮ้าใจดี <laughs> เก็บงานต่อ นี่ค่ะ เห็นปะ อืม นี่นะคะ หั่นชิ้นนี้แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาไว้ให้กุ๊กเข้ามาต่อเลยนะคะ ของเฮ้าก็สิ ไปต่อขัดสาเนี่ยจักหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปถ้าสิหั่นแล้วหมดนี่บ่ได้ค่ะ มันจะยาวเกินนะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวให้กุ๊กมาต่อนะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์สาวอุดรนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นใจให้สาวอุดรเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ